ดูการให้หญ้า งัวครับ เครื่องอายเพิ่นครับผม ผมมาเบิ่งอายเพิ่นเอาหัวอาหารครับผม หัวอาหารนี่เป็นถังใหญ่แบบนี้เลยครับ
เพื่อนจนว่าเอา
อันนี้หัวอย่างหัวอาหารงัวน้อย
เออว่าน้อย
อ๋อนี่ครับผม หน้าตาครับผม
นี่แหละ
หัวอาหารงัวน้อยครับมีเม็ดข้าวโพดพร้อมบ่
อืม
แม่นบ่
มีเม็ดข้าวโพดแล้วก็เม็ด
เม็ดข้าวโพดพร้อมมาเบิ่งวิธีอายเพิ่น เกลือให้หัวอาหารแล้วครับผม ไม่หยังนี่ซองอย่างไหนหนุ่ม
เกลือเกลือแร่เกลือแร่
อ๋อซองเกลือแร่อ๋อคักแต่แม่พันธุ์ตัวนี้เนาะใหญ่คักอีหลีว่ะ ไอ้หนุ่ม
ลงสักช่วงนี้
อืม อ๋อใหญ่ซ้ำตัวนี้ใหญ่สุดครับผมแม่พันธุ์ใหญ่ดี ซ้ำ สางไปแล้วนี่ <laughs> สร้างน้อยไปแล้วนี่ฮะ อ๋อตัวนี้เป็น ที่ล็อกคอมั้งผม
ที่เราข้อปลดลงครับมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อปลดล็อกแบบนี้เลย
ยับ
ตัวนี้คือกันครับผม อ๋อปลดแล้วเล็กรุดมานี่ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วผมกับ Big M Zill ครับผม วันนี้พามาเล่นฟาร์มงัวครับผม ฟาร์มงัวในเกาหลีครับผม วันนี้พามาเบิ่ง ไอ้เพิ่นครับผม ไอ้หนุ่มครับ เพิ่นเฮ็ดงาน ก็เคยเฮ็ดคลิปกับเพิ่นเห็นแล้วตอนนั้นพาเบิ่งแต่บรรยากาศข้างนอกครับผม วันนี้พามาเบิ่งการทำงานของเพิ่นครับผม นี่ก็คือ งัวสายพันธุ์ฮันอูครับผม วัวในเกาหลีครับผม ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับอ้ายเพิ่น ให้หัวอาหารมันครับผม มีหัวอาหารมีเฟืองครับ งัว สายพันธุ์ฮันอูครับผม ในเกาหลีครับผม แล้วอ้ายเพิ่นกำลังให้หัวอาหาร มาอยู่ครับ นะครับผม มี ผงเอียงกับไม่รู้ รอถามเพิ่นเบิ่งอีกทีครับผม นะครับผม พามาเบิ่งครับ อ้ายเพิ่นพามาเบิ่ง งัวแฝดกันครับผม
เองเฮ็ดเองไง
ฮะ
ดึงออกเองไง
ตัวนี้ติ
เออคุณนะอีกตัวหนึ่งตัวแรกออกเอง
งัวแฝดติ
เอองัวแฝด
เอ้าอันนี้บ่แม่นคู่มันบ่ อันนี้แม่ครับ อันนี้ งัวแฝดครับผม ที่ว่าเพิ่นว่าเคยได้งัวแฝด
มันนั่นเศร้าให้กินนมแล้วนะพวกไม้น่ะอันตัวนั้นเฮ็ดรุดนะ
เพิ่นเอามาขุนแล้ว ตัวนั้นก็คู่แฝดมันครับผม
เออ
ตัวนี้แฝดมันครับ นี่แม่มันบ่
อีเด้คือ
แม่มันตัวใด
สองปีแล้วเนี่ยออกแฝดตลอด
อ๋อแม่แม่มันตัวนี้ครับผม
อืมพูดตัวไอ้มันพุ่น ตัวไอ้มันหวย ความหัวเราแม่
แม่นบ่ เอาครับมาเบิ่ง มาเบิ่งวิธีอ้ายเพิ่น เกลือครับให้หัวอาหารแล้วครับผม ไม่หยังนี่ซองอย่างไหนหนุ่ม
เกียเกียแรกเกียแรก
อ๋อซองเกลือแร่ใส่ยี่ห้ออย่าง
บ่รู้คือกันมีแต่ภาษาอันนี่
แม่นบ่นี่เป็นเกลือแร่ครับผม
เออก็สิแม่นนี่วะ คนให้เก่งอยู่
คารุพูบ่
เออ
นี่เป็นเกลือแร่ครับผมเพิ่น
ก็เลย
ใส่ผสมกับ หัวอาหารพร้อมครับผม
อืมกับซุ่มลูกน้อยนะจังไห้ไหม
อ๋อลูกน้อยมันกินบ่
เออ
มาเบิ่งครับผมอายเป็นการทำงานครับผมการทำงานฟาร์มวัวในเกาหลีใต้ครับผม อายเป็นให้หัวอาหารพร้อมครับผสมกับเฟืองบ่เฟืองปั้นบ่พี่
อันช่วงปันผสมอีกต่างหากนี่อันนี้ต่างหาก
บ่
โอ้ผสมหลายอย่างด้วยอันนี้
นี่ก็คืองัวสายพันธุ์ฮันอูนะครับผมในเกาหลีครับผม ในฟาร์มในเกาหลี เฮ็ดมาจากปีแล้วไอ้หนุ่มเนี่ยอยู่นี่
สองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือนแล้วผม
ถึงแค่สองปีแล้วก็สิแม่นบินกลับบ้านเหมือนกันละ
อีกจากสองปีโอ้ยอยู่จากสิบปีก็ได้ เอาอย่างสองปี ใส่เกลือแร่นะครับผม อีกสิบปีแล้วเอาอย่าง น้อยหลาย ลบเมื่อเป็นเศรษฐีเลย แบบนี้ครับการทำงานเพิ่น แต่ละมื้อจะให้แบบนี้ระบ่อยหนุ่ม ให้มื้อละจัก ครั้งนี่ให้หัวอาหารมันนี่
อันไหน
หัวอาหารให้มื้อละจักครั้ง
ไอ้เจ้าเล็ก
เช้าแรง อันนี้มันไม่แรงอันนี้แรงหมดนี่หรือบ่ายเนี่ย
เลี้ยงอันนี้
เอาให้แรงนี่ก็จบเลย
ก็จบเลยเนี่ย
แล้วให้มันกินเฟืองเอาป่ะ
อืมให้มันกินเพื่อเรา
อ๋อ อันนี้เป็นของอย่างของแม่พันธุ์ป่ะ
ออกแม่พันธุ์ของแม่พันธุ์
อ๋อนี่เป็นของแม่พันธุ์ครับผม อันนี้ อันนี้เป็นโรงโรงเรือนแรกครับผม
มีแต่กล้องวงจรปิดนะก็จบอยู่
อ่าโรงเรือนแรกเป็นคอกแม่พันธุ์ครับผม อันนี้เป็นคอกแม่พันธุ์มีลูกน้อยมันพร้อมครับ อันนั้นโรงเรือนถัดไปครับผม เดี๋ยวซูมไปเบิ่งเอา อันโรงเรือนถัดไปก็เป็นรุ่น โรงเรือนถัดไปนี่เป็นรุ่นอย่างไอ้หนุ่ม รุ่นกลางป่ะ
รุ่นสิคุณค้างแล้วนั่น
อ๋อรุ่นรุ่นเริ่มเริ่มเริ่มคุณแล้วป่ะ
อืมคุณแล้วคุณคุณแล้ว
พวกนั้นเป็นรุ่นเริ่มคุณแล้วครับผม แต่ถัดไปอุ้ย ถัดไปอีกนี่เป็น
เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน
เป็นแม่พันธุ์เป็นคุณใหญ่เต็มที่แล้วป่ะ
สงสัยสิแบ่งให้ลูกสาวเราล่ะคือว่า
มาเบิ่งไอ้เพิ่นเอาหัวอาหารครับผม หัวอาหารนี่เป็นถังใหญ่แบบนี้เลยครับ ไอ้เพิ่นเอาหัวอาหารครับ มาเปิดเอาแบบนี้เลยครับผม โอเคหาหัวอาหารนี่มีรถมาเติมติไอ้หนุ่ม
แม่นสองอาทิตย์บ่สองอาทิตย์มาเสีย
อ๋อสองอาทิตย์มาเถอะ
อืม
มีรถมาเติมไหมครับผมหัวอาหารงัว
แล้วข้อนี้แล้วแล้วข้อนี้ต้นนี้แล้ว
อันนี้คอกแรกฟาร์มแรกแล้วแล้วครับผม ตามไปเบิ่งฟาร์มสองครับ มาเบิ่งการทำงานของไอ้เพื่อนครับผม
โอ้เล่นข้าวแล้วเอาหัวอาหารให้ว่าหน่อยครับ นี่ สู้เด็กหน่อยก็กินกัน
นี่หัวอาหารยังงัวน้อย
เออว่าหน่อย
มันเป็นหัวอาหารของงัวน้อยครับผม
เรื่องปวดนิ้วเฮ็ดงานเลย
หนาว ไม่ติดลบบ่อากาศเนี่ย
มีดบาดมือเดี๋ยวนี้
บ่
เอามาลองคมมีดเมื่อวัน
<laughs> เมื่อคืนนี้มีปาร์ตี้นะครับผม <laughs> โอ้กลับเมืองเขาบ่ได้ไหมเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โห
โอ้เย็นคักไหม
ไว้รวมมือตรงนี้
สั้นเข้ามาสั่น
เอาเมื่อคืนจนว่าเอา
อันนี้หัวอย่างหัวอาหารงัวน้อย
เออว่าหน่อย
อ๋อนี่ครับผมหน้าตาครับผม
นี่แหละ
หัวอาหารงัวน้อยครับมีเม็ดข้าวโพดพร้อมบ่
อืม
แม่นบ่
มีเม็ดข้าวโพดแล้วก็เม็ด
เม็ดข้าวโพดพร้อม
เม็ดอีหยังบ่นี่อีกเม็ดนึงมัน บ่รู้คือกันไหม
เม็ดทานตะวันมั้งนี่แม่นบ่
ยังหว่าบ่แม่นนะ
เม็ดทานตะวันนี่หนุ่ม
คล้ายๆข้าวบ่ข้าวอีหยัง
เม็ดทานตะวันเลยนี่ฮะ
ข้าวอันนั้นไหมเขาว่า แม่นบ่
อืม มีข้าวโพดมันมีเม็ดทานตะวันมั้งผม นี่เป็น พาเลทหัวอาหารงัวน้อย
อืมว่าน้อย
สำหรับงัวน้อย ตัวนั้นเป็นหัวอาหารงัวใหญ่ครับผม ตัวนี้ครับไอเพิ่นมาแล้ว
พอเก่าเนี่ย <laughs> ย้อนอยู่เป็นว่าน้อย
หรือมันงัวน้อย
ครับเอาลูก
ครับผมกลับมาเบิ้งอีกครับผม ไอ้เพื่อนให้หัวหารงัวน้อยครับ อ๋อ
ตัวนี้เก่งกว่าหมู่นี่จอบก็สิตำหมู่
เจ้าตัดสิตามมู <laughs> นี่หัวอาหารสำหรับงัวน้อยครับ
อืม
สำหรับงัวน้อยสำหรับงัวใหญ่บกคือกันครับผม
อันนี้แบบแฝด อันนี้บางนี้ออกก้อน
แฟด
เออตัวนั้นนั่นเขาเมื่อดึงออกเองเขาเลียวเห็นนะ
เราไปดึงออก เห็นป่ะ
ปานเจ้าของงัวยังวะ
<laughs>
โอเคเงี้ยวแล้วบัด
โอเค ให้งัวน้อยครับผมครับผม มาต่อกันครับผมมาต่ออีก เฮาสองครับผม ฟาร์มที่สองไอเป็นความสะอาดล้างแล้วครับผม มาให้หัวอาหาร
ไอ้หัว
นี่ไม่อย่างมาเลย อันนี้
พันเอียง
ฟาร์ม ฟาร์มแม่พันธุ์เตไอ้หนุ่ม
แม่พันธุ์อันนี้มันมีสองแม่ตะกี้
บ่
อีกแม่นึงเป็นมันเขาขายไปแล้วมัน
คือใหญ่ใช่ตัวแม่พันธุ์เนี่ย
เฮ้ย
แม่พันธุ์เนี่ยนะ มาเบิ่งครับผม ป๋อใหญ่เลยครับผมแม่พันธุ์เนี่ย นี่เป็นพันธุ์ฮันอูครับผม เบิ่งครับผม ให้เกลือแร่พร้อมผมเกลือแร่ควบพร้อมกับหัวอาหาร ตามไปเบิ่งครับผม ตัวใหญ่ๆครับผมนี่เป็นฟาร์มแม่พันธุ์นะครับผม ฟาร์มแม่พันธุ์ใหญ่ ตัวผสมมีแล้วบ่ไอ้หนุ่ม พวกแม่พันธุ์นี่หรือยัง ยังไม่ได้ผสมบ่
ผสมมันแล้วนี่
ตัวท้อง
นี่ขั้นตัวเป็นมีลูกเขาจะเป็นแบบนั้น เจ้าชู้ของคมไว้นะ
อ๋อเขาเจ้าจดเขาเจ้าจดไว้แล้วบ่
มีลูกแล้วนะ เออไอ้นี่มันเดือนออกเดือน เมื่อว่าจะออกลูกไหม
อ๋อ อ๋อผสมท้องมาแล้วบ่เนี่ย
อันที่วงกลมเดี๋ยวเห็นอันเป็นวงกลมนะ
อ่า
แสดงว่าท้องมาแล้วนะ
อ๋อนี่เป็นเพิ่นจดไว้อยู่ครับผมจดวัน ออกวันอันนั้นแล้วครับผม
ออกเดือนสิบ
เดือนสิบบ่
บอกโอ้อ่อน แม่นบ่
วันที่สิบห้าเดือนสิบบ่
เออ
นี่คือท้องแล้วผมเป็นแม่พันธุ์ท้องนะครับผม
ออก
นี่เป็น คอกแม่พันธุ์โดยเฉพาะครับ งัวท้องแล้วเป็นแม่พันธุ์ที่ท้องแล้ว เพิ่นมีสามสามคอกครับผม อันนี้คอกแม่พันธุ์ เพราะฉะนั้นคอกคอกแม่พันธุ์ที่ว่ามีลูกน้อยแล้ว คอกที่สามคือคอกขุนพร้อมขาย อันนี้คอกสองอยู่ครับผม มาดูการให้หัวอาหาร
อืมแม่นี่
ฮะ
เอาตัวนั้นท่านเอง เข้าแม่เดียวนี่นะ
บ่
เสียก็ทันอยู่
เออมีเขาทักมาถาม
อืม
เขาว่าบ่รับคนงานบ่
โอ้
เป็นยังไง
เจ้าว่าอยากได้เยอะเนาะ
อยากได้อยู่
ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวมันสิอยู่ฟาร์มใดนะเดี๋ยวนี้นะ
แมนบ่
เออ
เพิ่นมีคนเพิ่นทักมาถามว่าเออ บ่รับคนงานอีกบ่ครับบ่ เนื้อมันเด้นุ่มเนื้อมันเป็นยังไงเขาคอมเมนต์มาถาม
เนื้อมัน
เนื้อมีไขมันแทรกอยู่บ่เขาถาม
โอ้ยไขมันเต็มเลยเนาะ
ไขมันเต็มเลย
เออซุ่มสิ้น สิ้นหยังสิ้น
คือที่เจ้าเคยให้กินน่ะเนาะ
เออ
มีมันพร้อมเนาะ
บ่นั่นบ่ปานใดนั่น
บ่ปานได้บ่
ได้นั่นเฮ็ดเองขายอยู่หั่น
บ่
แต่แต่มัน
เนื้อมันมีไขมันแทรกเพราะเขาเหมือนงัวงัวขุนบ้านเฮาเนาะแม่นบ่ เป็นคล้ายๆคืองัวขุนบ้านเฮานี่แหละ นี่คือการทำงานของอ้ายเพิ่นครับผมแต่ละมื้อ ให้อาหารเนี่ยคือเช้าแลงครับผม นี่ก็รอบแรงแล้วผม
โอ้แค่รอบนี้คือ เงินเจ้าคุณบาทนะ
<laughs> รอบเช้าเพิ่นให้แล้วรอบนึงอันนี้ก็คือรอบแลง รอเบิ่งเพิ่นปั่นเฟืองครับผม
อันนี้บ่ได้ปั้นเที่ยงเกี่ยวเกาะดึงใส่ดึงใส่
เฟือง นี่ก็ใส่เลย
แล้วมันเกียบมันคือแบบไหม
ใส่เกลือแร่ครับผมมีเกลือแร่
ซุ้มมีลูกน้อยอันผม ลูกน้อยเท่านั้นเนี่ย
อ่า
นี่ลูกมัน โอ้แม่โอ้หุ่นฟัง หมดไปยังไงเนาะ
แม่พันธุ์ครับผมตัวใหญ่ๆครับผม ราคาแพงขนาดนี้ครับผมเนี่ย เห็นลุงแกว่าตัวละห้าล้านวอนถึงสิบล้านวอนครับผม ไม่รู้เขาขายเป็นยังไง ทั้งกิโลนี่มั้ง ตัวใหญ่ๆครับผม ครับผมมาต่อกันครับผม ตัวนี้บ่มีเครื่องครับผม <laughs> เฮานี่ฟาร์มนี่บ่มีเครื่อง
นี่มันก็ได้หอบตัวนี้แล้วนี่
จะได้ได้หอบ
หอบสองห้องนี่แล้ว
เฟือง ให้เอาครับผม แต่สองเฮานั้นมี เครื่องปั่นครับ นี่คือการให้เฟืองครับ อ๋อคักแต่แม่พันธุ์ตัวนี้เนาะใหญ่คักอีหลีว่ะไอ้หนุ่ม
โอ้ สูงคักสูงแน่
อืม อ๋อใหญ่ซ้ำ
ตัวเก่ามันอีกคู่เป็นมันก็
บ่
คู่
ตัวนี้ใหญ่สุดครับผมแม่พันธุ์ใหญ่ดี ซ้ำ สางไปแล้วนี่ <laughs> ซ้ำสางน้อยไปแล้วนี่ฮะ โอ้ใหญ่ขนาดครับ พวกนี้ก็เออทั่วไป เดี๋ยวนี้ฟันเฟืองให้ครับผม
นี่แหละไปหอบท่านนั้น
อืม
มันก็ดึงก็ดึงขึ้นมา
เอาเฟืองใส่ ครับผมนะครับเป็นก้อนเฟืองครับ เถ้าแก่เพิ่นปั่นมาแล้วเพิ่นเอามาเซฟไว้ครับผม มันเป็นก้อนเฟืองครับที่อ้ายเพิ่น เอามาเลี้ยงนี่ครับผม ครับผม มาต่อครับผมตอนนี้อ้ายเพิ่นจะให้เฟืองเต็มหมดแล้วครับผม เฟืองงัวก็เต็มแล้วครับ ตอนนี้อ้ายเพิ่นไปเอาเกลือแร่อยู่ครับผม รอเพิ่นเอาเกลือแร่มาครับ แต่ตอนนี้นี่สงสัยครับผม นี่ระบบ คอกงัวประเทศนี้ครับผม เป็นเหล็กรางล็อกคอมันไว้เลยครับผม นี่ แล้วมัน ก้มมากินเฟืองนี่ เอาล็อกคอมันไว้เลยครับให้มันกินเฟือง เป็นเหล็กล็อกเลยครับ รอถามไอ้เพื่อนครับผมว่า เขาล็อกจังใดเขาเฮ็ดจังใด นี่เป็น ที่ล็อกคอมันครับผม
ที่เราข้อปลดลงครับมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อปลดล็อกแบบนี้เลย
ยับเลย นี่เป็นใคร
ตัวนี้คือกันครับผม อ๋อปลดแล้วเหล็กรุดมานี่ อ๋อเป็นวิธีบังคับให้มัน บังคับบังคับให้มันกินหญ้าครับผมให้มันกินเฟือง
ยับเราหัวน็อต นี่คือล็อกคือตรงตรงหัวน็อต
อ๋อ มันล็อกค้ำไว้นี่เลยครับผม ครับผม ตัวนี้มีแต่งัวน้อยครับผม ตัวน้อยๆ ไอ้นุ่มอายุมันจักเดือนจักปีนี่งัวน้อยๆนี่
สามสี่เดือนเนี่ย
สามสี่เดือนบ่ อ่าตัวนี้ตัวน้อยๆครับ งัวน้อยมันเอาไว้ขุน พร้อมขุนขายนะครับผม ตัวนี้เป็นคอกขุนครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ๆครับผม
เพราะว่าสองเดือนออกตัวแม่เขาเนาะ
บ้า
สามเดือนสี่เดือน
ไอ้เพิ่งก็ทำความสะอาด กล่องเฟืองนี่ครับผมเป็นเตรียมให้ หัวอาหารครับ ให้หัวอาหารนี่ก็เลิกเลิกงานเลยบ่ ให้หัวอาหารเสร็จก็เลิกงานเลย อ๋อ นี่การทำงานของไอ้เพิ่นครับผม เคลียร์พื้นที่รอให้หัวอาหารครับผม ตักขี้มันทิ่มพร้อม รอเพิ่งอายเพิ่นให้หัวอาหารครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นหัวอาหารของงัวน้อยครับผม
อืมมาหน่อย
งัวน้อยนี่หัวอาหารบุเครือนะครับผมก็ตัวงัวใหญ่ใหญ่นี่ไปเปิดเอาในรางนะครับเป็นเม็ดครับ ตัวนี้เป็นอย่างเป็นผงเดหนุ่ม
แบบอันเขาเปิดแล้วก็หมดไหม
ว่าตัวนี้ที่เจ้ากำลังนี่
อืมอืมอืม
เป็นผงเลย รอเบิ้งครับผม อ๋อเป็นเม็ด
อืม
เป็นเม็ดข้าวโพดเม็ดอันนี้ครับผม อ๋อเป็นหัวอาหารสำหรับงัวน้อยครับ อย่างเจ้าตัวนี้เป็นอย่างเดียวหัวอาหารอย่างนี่
อ๋ออาหารควันใส่กากน้ำตาลเนาะคือว่า
อ๋อปั้นใส่กากน้ำตาลบ่เฟืองพร้อมบ่เต้แม่นบ่
เฟื่องเฟื่องหอม หอมหอม
หืหอมขนาดบ่
อืม แล้วบางถุงก็หอม
นี่ครับผมหน้าตามัน
โอ้
หน้าตาหอมขนาดครับผม
โอ้ดูหอมขนาดนั้น
อืม อ๋อเป็น
อ้วนไปใส่ให้น้องวะ
เนาะมันอ้วนเฮ็ดอย่างงัวบ้านเขา นี่ครับผมนี่เป็นหัวอาหารสำหรับ งัวขุนใหญ่อีกครับผมตัวนี้ ขุนขายครับผม ให้เพิ่น
นับนับจากกันที่ให้มาสิบสองสอบคือแถว
เห็นบ่
ตกมัน
นี่น่าจะเป็นแบบ เฟืองกับกากน้ำตาลครับผม แต่สิมีหัวอาหารเขาอีกแล้ว เป็นอีกแบบนึงครับหัวอาหารอีกแบบนึงครับตัว ไปไปเล้งเล้งใกล้เลิกแล้ว ถามเงินดอกเงินเดือนไอ้ป่ะผม ได้หลายปานใดพี่เงินเดือน
ล้านหกล้านเจ็ดนี่แหละ
อ๋อล้านหกล้านเจ็ดนี่เนาะอืม นี่ก็เป็นการทำงานของไอ้เพื่อนครับผม
ได้เลิกกันละอีกยี่สิบนาที
อ่าเป็นการทำงานของฟาร์มงัวครับผมของแรงงานไทยในเกาหลีใต้ครับผม
ถุงมือถอดกินใส่ละบัด
สุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันครับผม กล่องข้างหลังนี่ก็เป็นกล่องขี้เลื่อยครับผมเพิ่นเอาไว้ใส่ ขี้งัวเพิ่นครับผม ขี้งัวตัวมันเปียกครับ กล่องขี้เลื่อย การทำงานของ ฟาร์มงัวครับผม เป็นการทำงานคร่าวๆครับผมบางที่อาจสิดีกว่านี้บางที่อาจสิ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นการทำงานคร่าวๆครับผม มาถ่ายให้ปันพี่ๆน้องๆเบิ่งครับผม เอาสุดท้ายแล้วก็ลาแล้วครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผม ดูการให้หญ้า งัวครับเครื่องไอเพิ่นครับผม เป็นเครื่องง่ายครับผม เครื่องมันวดหญ้าแล้วครับผม เครื่องปั่นหญ้าให้หญ้าครับ ของอ้ายเพิ่นครับผม ข้างนี้ครับผม ปิดแล้ว ปิดเครื่องแล้วครับผม เสริมเฟืองให้งัวอีกครับ ตอนนี้ใกล้เวลาเลิกงานแล้วครับผม อืมหน้าหนาวข้ามเร็วครับตอนนี้เกาหลีหนาวแล้วครับผม นี่ก็เดือนธันวาแล้วครับผม เดือนสิบสองแล้ว โอเค เราเปลี่ยนผ่านไทยกับนายจ้างนะครับผม <coughs> ให้มันเปลี่ยน ตัวปั้นดินนะครับผม กับนายจ้างเพื่อน